สบายดีทุกคนมาพ้อกับช่องชนบทลาวใต้เช่นเก่าเช่นเคยเด้อมื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาห้างเซ็นทรัลอุบลเนาะ ฮู้บ่ทุกคนว่าชนบทลาวใต้สิไปไสเนาะ เฮาขึ้นมาเลยขึ้นเลยตามมาตามมามาลุ้นกันเนาะว่าสิไปไสเนาะ โอ้ยดีใจหลายเด้อมื้อนี้เด้อหยุดงานก็เลย ก็เลยสิพากันมาเบิ่ง หนังสัปเหร่อทุกคนกำลังมาแฮงเนาะ โอ้ยคนหลายอีหลีเนาะอยู่ห้างอยู่หยังกันเนาะ จะพาทุกคนขึ้นไปซื้อตั๋วหนังเนาะสิเข้าไป สิไปเบิ่งโอ้ยทุกคน แบบตื่นเต้นแฮงเนาะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะ แต่เพิ่นก็จะอยู่เพิ่นเนาะอยู่เทิงชั้น เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปซื้อตั๋วหนังเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อทุกคน ยังอีกชั้นหนึ่งเนาะทุกคน น่าสิไปอีกชั้นหนึ่งเนาะบ่ทันได้ฮอดชั้นซื้อตั๋วหนังเนาะอยู่อุบลราชธานีเด้อ เซ็นทรัลอุบลราชธานีแนวขึ้นไปขึ้นไปทุกคนพู้นอยู่เทิงพู้นเนาะ เพื่อสิไปซื้อตั๋วเนาะแล้วก็เข้าไปเบิ่ง แล้วสิถ่ายบรรยากาศซื้อตั๋วให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะคึกคื้นส่ำใดเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงเนาะ เวลาประมาณเที่ยงนี้ทุกคนฮอดที่ซื้อตั๋วหนังแล้ว เบิ่งเบิ่งคนโอ้ยเต็มเนาะขนาดเที่ยงเดะนี่ ถ้าซื้อตั๋วหนังก็มีเนาะแต่ว่า ก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งหลายเด้อทุกคนคนหลายเนาะ ย้านเพิ่นว่านำก็ปานนั้นเนาะ บ่กล้าเพิ่นบ่ว่าหรอกแต่ว่าเจ้าของบ่กล้า ก็เลยถ่ายมาฝากทุกคนซ้ำแบบ พอหอมปากหอมคอเนาะ นี่เด้อบริเวณเนาะ หน้าโรงหนังอุบลราชธานี นี่ประมาณนี้เด้อทุกคน สิพาไปส่องเบิ่งแถวนั้นเนาะ อันนี้ก็แต่อิหยังเพิ่นเอิ้นเนาะ ชนบทลาวใต้ก็หัวก็เคยมาเบิ่งครั้งแรกเนาะก็เลยบ่รู้ว่าแม่นหยังเนาะ ถ้า เอฟ ซี รู้ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อถ้าฝากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ตื่นเต้นอีหลีเนาะบ่เคยมาเบิ่งหนังจักเทื่อเดะสิพาไปเบิ่งอัน อันทางลุ่มของอันเซ็นทรัลเนาะ บริเวณทางกลางทุกคน เดี๋ยวให้ทีมงานซื้อตั๋วก่อนเนาะ นี่เลยว้าดงามเนาะ ใหญ่อีหลีทุกคน ทีมงานก็ซื้อตั๋วแล้วแหละทุกคน สิท่าไปเบิ่งนี่ตั๋วเฮามาแล้ว ตั๋วเฮาสามใบเนาะ เพราะว่าเฮามากันสามคน เตรียมตัวสิเข้าไปเบิ่งหนังเด้อทุกคนนี่เด้อ หลังจากที่เฮาเข้าไปเบิ่งหนังแล้วเฮาก็ออกมาเด้อทุกคน บ่ได้ถ่ายอันให้เบิ่งเด้ เพราะว่าย้านเขาเจ้าว่าเนาะ เฮาก็สิเมือเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าคือบ่ถ่าย โอ้บ่กล้าถ่ายของเพิ่นเนาะ <laughs> ก็เลยตอนนี้ขากลับไปเด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชนบทลาวใต้เฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อ ทีมงานก็ลงมาแล้วบาดนี้ ย่างนำหลังทีมงานไปเรื่อยๆเนาะ มากันสามคน หนังหนังเรื่องนี้มีคนมาเบิ่งหลายหลายเนาะ เต็มโรงเต็มโรงเนาะ อันดังแรงมาแรงเลยหนังนี้มาแรงอันดับหนึ่งเลยคิดว่านะ แรงอันดับต้นๆเลยนะ อยู่ประเทศไทยดังของประเทศลาวพู้น ขนาดลาวยังเข้ามาเบิ่งเอ้า ลาวก็เบิ่ง ไผอยู่ปากเซก็เบิ่งอยู่ปากเซเนาะ สิพากันลงไปลุ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวเราย่างนำหลังทีมงานลงไปทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าเซ็นทรัลอุบลเด้อทุกคนหน่อยหนึ่งเนาะหม้องจอดรถ เราย่างมาย่างมาเนาะพู้นทุกคน ทางออกเนาะ พูนพูนพูนเนาะก็ย่างไป ออกมาแล้วเลยทุกคนในบริเวณที่จอดรถ บริเวณที่จอดรถอันของเซ็นทรัลอุบลเนาะ พู้นนี่เป็นด้านด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าถนนใหญ่โอ้สมบัติวาดกล้องไว้แท้ เอฟ ซี ว่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องชนบทลาวใต้แหน่เด้อถ้าพากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยคือเก่าเด้อทุกคน ป้ายรถเราจอดอยู่พู้นเนาะ รถเราก็จอดอยู่พู้นเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ช่องชนบทลาวใต้สิขอจบลงเพียงเท่านี้บ๊ายบาย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย